ครับวันนี้เราก็จะมาช่วยน้องหมากันนะครับ ไม่รู้ว่ามาจากที่ไหนนะฮะ คงจะวิ่งเข้าสวนนะครับ แล้วก็ตกไปที่บ่อปุ๋ยของเรานะครับ เราก็จะเอาสังกะสีคลุมไว้นะครับ ปิดไว้แต่น้องหมาคงจะ ตกไปนะครับ เดี๋ยวเราต้องช่วยเขาขึ้นมานะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ช่วยแล้วมาช่วยแล้ว ช่วยแล้วช่วยแล้ว มาขึ้นมาเร็ว มา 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 มางี้ มาเร็ว มาขึ้นมา ยาคูยาคู ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมานี่มาขึ้นมานี่ มา น้องเขาตกลงไปนะครับ เดี๋ยวเราต้องช่วยเขานะครับ เดี๋ยวหาไม้ก่อนแป๊บหนึ่ง คงจะกลัวอยู่นะครับหวัดๆมาขึ้นมา ขึ้นมานี่ มาขึ้นมา อึ๊บ อันนั้นก็คือปุ๋ยของเรานะครับ ปุ๋ยหมักที่เราหมักไว้เอาขึ้นมามา มา ขึ้นมาขึ้นมา ไม่รู้ว่าหมาที่ไหนอะนะ อย่ากัดไม่เอาไม่เอา มาขึ้น มาขึ้นมา อย่าไต่ขึ้นมา ปุ๋ยเราก็ได้แล้วนะครับ มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วไปแล้วกลับบ้านไปเลยนะ มาขึ้นมา มา ขึ้นมา มาดิ ขึ้นมาตรงนี้ มา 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 นี่กันมา โอ้ย เนี่ยมันกัดทำไมเนี่ยแต่พอดีว่าใส่ถุงมืออยู่นะ ก็ไม่กล้าจับนะตอนนี้ต้องค่อยๆนะ นะปีนขึ้นมา น้องก็กลัวอยู่นะ ปีนขึ้นมา นะไม่ให้จับมาปีนขึ้นมา มาขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาดิ มาบนนี้ มาขึ้นมาจะจับแล้วเขาไม่ให้จับนะ จับแล้วเขาแง้มมือ มาขึ้นมา อึ๊บ ขึ้นมาอึ๊บอึ๊บ อึ๊บขึ้นมาดิ ขึ้นมานี่ ขึ้นมา เดี๋ยวจะเอาไม้งัดเขาขึ้นมา ขึ้นไป อึ๊บ มาขึ้นมาเร็ว จะจับเขาเขาไม่ให้จับนะ ขึ้นมา ขึ้นมาดิ ขึ้นมา มาบนนี้ มาบนนี้ มา มาเร็วมา มา มา ขึ้นมา อึ๊บ มาเร็ว โอ้ ฟันหักไปซะแล้วเอาขึ้นมา อึ๊บ ขึ้นมาเร็ว มาเร็ว รู้สึกว่าจะฟันหักไปแล้วนะ ใส่จะแง้มไม้ น้องก็ขึ้นเองนะ เราเอาไม้ไปรองไว้ให้ ไปขึ้นไปขึ้นไปอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ ไป ไป เออไป ไปเลย ไปเลยกลับบ้านไปเลย ไป ไปกลับบ้านไปเลยนะ ไป ไปเลยไปเลย ไปเลยกลับบ้านไปเลย ไม่ต้องเข้ามาอีก ระหว่างที่เรามาช่วยหมานะครับ หมาตกไปในบ่อปุ๋ยของเรานะ นี่ก็ได้ปุ๋ยนะครับ ใช้ได้แล้วครับ อันนี้ก็ไปใส่ต้นไม้ได้ฮะ เราก็ไม่กล้าจับเขานะครับ กลัวเขาจะกัดเรา อันนี้ก็ปุ๋ยเป็นปุ๋ยนะ ค่อนข้างที่จะร่วนซุยมากครับ เพราะว่าเราได้ เทเศษอาหารนะครับ แล้วก็ สิ่งที่เหลือใช้นะครับ เทรวมกันไว้ครับ ตอนนี้เขาก็ได้เป็นปุ๋ยเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปใส่ต้นไม้กันนะครับ โอเคนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ เข้าสวนสไตล์เรานะครับ ก็จะมี อะไรดีๆมาให้ ท่านผู้ชมได้ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้จริงๆแล้วไม่ได้ตั้งใจนะครับ ตั้งใจที่จะมาช่วยน้องหมานะครับ พอดีว่า เจอปุ๋ยพอดีก็เลย ให้ดูกันเลยครับว่าปุ๋ยที่เราหมักไว้นะครับ ตอนนี้ใช้ได้แล้วครับ ร่วนซุยมาก เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ปุ๋ยหมักอินทรีย์ของเรา โอเคครับ สวัสดีครับ